อย่าไปเธอตั้งดียังไม่มีอีกด้วยกันว่าเลยตามแล้ว
คุณแม่เดินตาม สองพันกว่าบาทเหรอ
อ่า
ไอตัวกลมๆสีชมพูอะนะไม่ซื้อไม่ซื้อจริงๆโดยปกติก็ไม่ซื้อ
แล้วหนูมีแฟนยังคะ
เหมียว
ตอบเต็มปากเต็มคำ
เป็นคนตลก
เป็นคนตลก อะไรบอกคุณหมอก่อนเป็นอะไรมาครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IceBank Diary
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นฮะ
ค่ะ
แม่ใส่ชุดนี้ไหม
อะไรอะไรนะลูก
ใส่ชุดนี้ไหม
แม่ใส่ชุดนี้ไหมคะ
อะไรนะคะ ให้ใครใส่คะ
เนี่ยแม่
ให้ใครใส่อ่ะ
พ่อ
ให้พ่อใส่แน่ใจ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งกันที่ดองกี้เนาะมาของกินนะพ่อเนาะเบื่อแล้วอยู่บ้าน
ดูว่าณิลลาเนี่ยอยากมาที่นี่มากเพราะว่ามันมีของที่มาจากญี่ปุ่นเยอะ
วันนี้หนูจะมาช้อปปิ้งที่ดองกี้
ซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้อขนมซื้ออะไรก็ได้ที่หนูชอบมากิน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูของของหนูก่อนเลยได้ไหม
ของกับแม่กับหนูผสมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พ่อเดินตามเข้าไปนะ
แล้วหนูจะพาไปดูดาบพิฆาตอสูรกันนะคะ นี่คือดาบ ดาบคล้ายๆล่มเลย
ดูสิคะว่าราคาเขียนไว้เท่าไหร่
ราคาอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ค่ะ สองอะไร
ไม่
ฮะสองอะไรคะ
ครูไม่ได้สอน
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เยอะไหมคะ
เยอะสิคะ
ใช้แบงค์อะไรคะ
แบงค์สีเทาค่ะสามใบมีไหมคะ
กี่ พ่อเมีย
พ่อมีอ่ะหนูมีไหมไม่มีไม่มีแล้วซื้อได้ไหมอะคิดว่า
น่าจะไม่ได้ เพราะว่าหนูมีแบบนี้
<laughs> หนูหนูมีแบงค์สีเทายังที่เก็บในกระปุกอ่ะ
อืม ก็อยากได้นะแต่เสีย ซื้อได้ไหม
ทำงานยังอ่ะทำงานได้ตังค์ยัง
เออถ่ายลูกแล้วอ่ะ เอาได้ยังอ่ะแล้วหนูเรียนหนักด้วย
เรียนหนักด้วยเหรอ
แม่อยู่ไหนโซนแต่งหน้า
เขาให้เอาเข้ามาหรือเปล่า มันดัง มันดังแล้ว
นิลลาเรามีของแต่งหน้าแล้วเพียบเพียบ
น้อง น้องน้องตึ๊ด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 น้องเป็นไรไม่รู้
ราคาเท่าไหร่จำได้เปล่า
เท่าไหร่คะลูก
สองเก้าเก้าศูนย์
สองพันกว่าบาทเหรอ
อ่า
ไอตัวกลมๆสีชมพูอะนะ
อ่า
แพงเกินไปอยู่ดีๆเดินมาซื้อเลยมันเป็นไปไม่ได้อะไม่ซื้อ ไม่ซื้อจริงๆโดยปกติก็ไม่ซื้อ ต้องมีวาระอะไรดีๆ คือสอบดี เขียนดี เรียนดี
หรือวันเกิดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันเกิดทำงาน มาซื้อให้สุ่มสี่สุ่มห้าสองพันกว่าบาท เอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะคะลูกถ้าไม่ทำงานอ่ะ
หนูเลยด้วยแล้วอ่ะ
หนูถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแต่หนูต้องไปซื้อขนมก่อนใจะเย็นๆไปซื้อขนม อันนี้ของอะไรอย่างอื่น อันนี้มันสามพัน
Five minutes later.
ได้อะไรมาครับ
ได้อะไรมาคะอ๋อจะเอาอันนี้แทน
ไม่ใช่อันนู้น
อันนี้
ไม่ใช่
อะไรคะ
อันนี้มันจะอร่อยอร่อย
แล้วเหรอ อ๋อ
คล้ายๆเยลลี่เป็นที่ทำขนมเป็นของเล่น
ฮะ
กับกินผสมกัน
นี่เอาไหมถ้ายังไม่เอาเราก็เก็บไปก่อน
เอา
โอเคอ่ะไปเลื่อนไป
อ้าวเอาสองอันเลยเหรอ
ไปคุณพ่อได้อะไรมาคะเนี่ย
ได้ขนม
คุณพ่อได้ของเหมือนแม่เลย
ขนมขบเคี้ยวแบบญี่ปุ่น
คุณพ่อจะได้
ใครหยิบของของพ่อไปกินอีกนะต่อไปเนี้ย
โดนอะไร
โดนฟาดตูด
บอกบอกคุณพ่อเถอะเลิกเอาของคนอื่นไปกินเถอะ
ไม่ต้องพูด
ไปกินอะไร
แม่กินเนื้อกินผักไหมคะ
แล้วหนูกินเนื้อกินผักไหมคะ
กินค่ะ
แน่ใจ
หนูกินสตรอเบอรี่
ตระการตาไปหมดเลยอยากได้ทุกอันเลยอยากกินเนื้อญี่ปุ่นมากกำลังเลงแถวๆนี้อยู่
อ่าแบงค์ชอบกินลิ้น
นี่ นี่ฮะ คือจะบอกว่าสัญลักษณ์เนี่ยคือสัญลักษณ์ Beef Japan เนี่ยสติกเกอร์ที่รับรองว่าเป็นเนื้อวากิวของแท้
สติ๊กเกอร์เหรอคะ
สติกเกอร์เป็นรูปวัวค่ะเขียนว่า Beef กินอะไรครับวันนี้
ปลาแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอนกับอะไรคะ
ข้าว
กับข้าวใช่แล้ว กินน้ำซุปอันนี้ด้วยอ่ะน้ำซุปอะไรอ่ะหนูกินเป็นเหรอ
อ๋อ
แบบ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  หมูแล้วไง
อันอัน
อ้อยอ้อย อูดอูด อุ้ย ระวังสำลักนะ
พ่อรักคุณโอ๊ตนะคะ
ทำไมอะคะ
อ๋ออยากรู้
รักค่ะ ทำไมอะหนูถามทำไม
พ่อรักใครอะคะ
รักหนูมากที่สุด
ไม่เพื่อนพ่อไม่ใช่หนูรักใคร
เพื่อนพ่อเหรอเพื่อนพ่อเหรอพ่อว่าก็ลุงบาสก็ได้ ได้ไหม
หนู เพื่อนหนูตามเพื่อนหนูอ่ะอนันดา
เหรอ
อนันดาผู้หญิง
แล้วหนูมีแฟนยังคะ
เหมียว
ตอบเต็มปากเต็มคำ
เป็นคนตลก
เป็นคนตลกใครอนุญาตให้มีแฟน แฟนชื่ออะไรเล่าให้พี่ฟัง
กัปตันอเมริกา
เฮ้ย
<laughs>
แล้วเพราะอะไรหนูถึงชอบเขาอะ
อีเลื่อน
อะไรนะ
เขาเป็นเขาเป็นอีเลื่อนเหมือนหนู
เป็นเอเลี่ยนเหมือนหนู เอเลี่ยนคืออะไรคะ
คือผู้ภาษาจากเมืองต่างดาว
ชอบพูดภาษามนุษย์ต่างดาว
เขาก็ตลกมากๆที่สุดในโลกเลย
ไม่ชอบคนหล่อเหรอชอบคนหล่อไหม
ไม่
ชอบคนหน้าตาตลกเหรอแบบเนี้ย อย่างนี้เหรอ กินหมดแล้วเดี๋ยวจะให้เล่นเกมแป๊บนึง
เกมแล้วเหรอ
ชอบเล่นเกม Mini World ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะสนุก
ให้หนูเป็นนัก cast เกมได้ไหม อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ไปกินข้าวเร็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 ว
มันเขาจะเร็ว
พ่อกินน้ำซุปก่อน
เฮ้ยน้องสุกก่อน
กินเร็ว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 
ชิมดูเร็วๆ
ดีๆสิ
เอามาทำไมถึงหนูนั่งรอเฉยๆร้อน
ทำไม ร้อนอยู่ใช่ไหมโอเค
ร้อนดิ
มีอะไรร้อนกว่าพระอาทิตย์ไหมคะ
ครอบตัวเรา
อ๋อทอดตัวเราเหรอ
โอ้ยร้อนจังครอบตัวเราร้อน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 
นี่แมท
นั่งฟังเพลงหรือว่า ช้อปปิ้งครับเนี่ย
ช้อปปิ้งอ่ะ ไปแล้วกินข้าวต่อแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ พี่ๆค่ะดูมาถึงตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
หน้าที่ของพวกเรานะคะ คุณพ่อปลุกณิลลาแปดโมงเช้า คุณแม่ก็มีหน้าที่นั่งเฝ้า ที่เหลือคุณพ่อก็ไปทำงานของเขา
Yes. อวัยวะอวัยวะ อวัยวะ อวัยวะ คอ
I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side. It's how we grow hand in hand through the
หนูจะพาพี่ๆไปเล่นลาล่าแบบไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูหนูเล่นโรลเลอร์เบลดแล้วก็ดูว่าใครจะเล่น
ใครจะเล่นผิวกว่า หนูจะแอบดู
ระหว่างใครกับใครบ้าง
มีนะเอ็นนะโค แล้วก็พี่กับตัน เป็นพี่
อือฮึ หนูเล่นโรลเลอร์เบลดเป็นเพราะใครคะ
คนที่หนูอยู่ใกล้ๆใช่ไหมขอชื่อ
ใครเป็นคนสอนหนูเล่นโรลเลอร์เบลด
อันนี้เป็นรหัสลับของหนู
ยัง
ติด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 
อ่า หนูชอบโรลเลอร์เบลดไหมคะ
ชอบนะคะมันสามารถปิดล้อได้ง่าย
แล้ววันนี้เราเปลี่ยนล้อมาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เปลี่ยนล้อแบบไหนมา
เรนโบว์มีไฟค่ะ
ล้อ แล้วพี่เขาจะเห็นจักรแลไหม
โอ้ย <laughs>
ปกติจะพาณิลลาไปเล่นที่ปั๊มข้างๆซอยบ้านเราเนาะเพราะว่าจะไม่มีคนอื่นก็จะค่อนข้างปลอดภัยประมาณหนึ่งจากการที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรคะ
เพราะ โควิด
อืม
แต่ตอนนี้ ปั๊มที่นั่นมันกว้า
อ่าฮะ
งมาก
แล้วเราต้องใส่หน้ากากไหมเวลาลงไปเล่นน่ะ
ใส่ตลอด
ใส่ตลอดแล้วพอเล่นเสร็จเราต้องทำอะไรคะ
ล้างแอลกอฮอล์
เหรอแอลกอฮอล์นี่คือล้างให้สะอาดเลยไหม
แอลกอฮอล์ที่เป็นเนี่ยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> พ่อตอนหนูกินข้าวพ่ออ้วนเดี๋ยวจะมืดแล้ว หนูก็คิดในใจว่าก็โชว์ไฟได้เนี่ย
จะโชว์ไฟเหรอโชว์ไฟใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอแยกกินน้ำของป่นหนูก่อนกาโตะกาโตะ อืม
กินข้าวเก่งแบบนี้ไหม
ไม่ต้องพูด โอ้นี่คือบ้านคุณยายนี่อ่ะ
โอเคทุกคนไปหมดแล้วไป
เดี๋ยวไปเล่นกันเจอกันนะ อืด ไม่รู้วันนี้จะมีใครบ้างคนเนี่ย
มีใครบ้างแนะนำให้พี่ๆรู้จักหน่อย
ชื่อคุณ
อ่าเล่นอะไรน้องเล่นอะไร
ตัวเล็ก จักรยานนักโคกคนเล่นผิว
เล่นพิวเล่นอะไรนาโคเล่นอะไร
นี่นักโคกเล่นนี่ดูก่อนนะคะนักโคก
อ๋อเล่นบอร์ดแล้วหนูอ่ะหนูเล่นอะไรหนูไม่กระโดดได้ไหมอ่ะ
เรารอบเบรกค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหนูมีอะไรพิเศษจะให้ดูแล้วนะคะ
โอ้ อ๋อเป็นไงครับ
หนูจะไปเล่นล้อรถเบรกแล้วนะคะ เตรียมดูหนูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหนูจะเล่นพิ้วมั้ง
อ่ะไปโชว์ไฟหน่อยไป คุณโชว์โชว์ลีลาปั่นจักรยาน ไป ไปเร็วจักรยาน เฮ้ย ไป let's go ไปยัง ไปขายหน่อย ขายหน่อย อ่าไปแต่รถหน้าคนไม่ไป
ตอนนี้หนูทรงตัวไม่ได้นะคะ
ทำไมทรงตัวไม่ได้
อันมันค่อยๆลื่นล้อใหม่มันจะค่อยๆลื่น พี่ค่ะหนูปวดฟันค่ะหนูต้องไปหาหมอฟันแล้วนะคะ
เพราะอะไรคะลูกถึงไปหาหมอฟันคะ
ไม่ผู
ฟันผุใช่ไหม นี่รักกลัวคุณหมอฟันไหมคะ
ไปดูกัน
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เราถึงแล้วเราจะไปทำฟันกันค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ เต้นป่ะ นามสกุลอะไรคะ
ไพบุญและตนกิจ
เก่งมาก
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอะไรบอกคุณหมอก่อน
เป็นอะไรมาครับ
ฟันผุ
อ่ามามามาเดี๋ยวให้หมอดูหน่อย
ให้หมอดูสิ อ่ะ
มาครับ
มัดแขนด้วย
นี่ นี่ไม่ได้มัดนี่การตก หนูตัวเล็กโอ้เห็นตรงไหนเนาะ
เป็นเพราะอะไรครับกินขนมเยอะหรือเปล่า
อืมฟันเป็นหลุม ทำให้มีรอยผุได้ง่าย
มันดูอาการหนักไหมครับซี่นี้คุณหมอ
สบายนะเล็กน้อยมาก
I don't want a little coffee. I don't need no fancy car.
Me one small thing, you will be my Christmas.
ก็อุดสองซี่
แล้วมันจะเป็นอีกไหมคุณหมอ
อุดเสร็จปุ๊บเหมือนซ่อมรถนะครับเอาไปวิ่งวิบากอีกก็พังได้
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องแปรงฟันให้เสมอ
ใช่ยังไงก็การแปรงฟันก็คือการตอบโจทย์สุดท้ายอยู่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวหมอล้างน้ำจุดละประมาณห้าวินาทีนะครับ หันซ้ายห้าวินะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ฟันที่ไม่แข็งแรงหรือเป็นเนื้อฟันผุเนี่ยเวลาเอาวัสดุเนี่ยฟันจะติดติดขุยๆพวกนี้ออกมา
อืม
ไม่รู้กล้องเห็นไหมเราจะอุดกันแล้ว ลิ้นอยู่นิ่งๆนะครับ
You don't have to leave me boxes underneath that evergreen.
หายไปแล้วหนึ่งซี่ต่อไปซี่ที่สอง
ใช่แล้วซ้ายหันหันหันฟันหน้าจะผุยากกว่าแต่ถ้าผุแล้วจะเร็วกว่า
ฟันหน้าที่ผุ ตรงนี้
อุดกันอุดกันแผ่นสอง
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้
กาลาแล้วครับ
ว
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งพูดนะ
This time is the truth, baby, and I don't mind the cold.
เงียบเลย
<laughs> พูดไม่ได้เมื่อกี้กัดยางอยู่
เป็นไงบ้างเจ็บไหม เคลือบฟลูออไรด์ครับ
อ่าเราจะเคลือบฟลูออไรด์กัน อากัดครับ
อืม
อ่ากัดเลยกัดงับ แล้วก็ปิดปากมุบมิบมุบมิบโอเคปึ๊บก้มหน้า ปึ๊บโอเค สามนาที
รู้สึกว่าพอมีอันนี้แล้วเขาดูเรียบร้อยขึ้นมากเลยครับผม
<laughs>
ดูเลยครับ อันไหนครับอ๋อนาฬิกานาฬิกาเขาจะบอกว่าจะครบแล้วใช่ไหมครับ
นาฬิกาทราย ใช่ครับอันนี้นาฬิกาย้อนขึ้นครับแล้วก็บ้วนน้ำลายทิ้งโอเคทิชชู่
น้ำลายยืดไอ้น้ำลายยืดไอ้
ปึ๊บโอเค
ขอบคุณค่าคุณหมอก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อนโอเคขอบคุณมาก
ไฟก่อนไฟก่อน
ไปก่อนทีนึง
เย้
กูด
เป็นไงบ้างคะณิลลา
ก็ใส่พลาสติกอันนี้อันหนึ่งไปในนี้
หรอใส่พลาสติก
คุณไปกี่ซี่คะ
หนึ่งสอง
นะ
สองเหรอโอเค แล้วเจ็บไหมตอนทำ
มันเจ็บตอนที่ทำแบบตอนที่อุด
อ๋อตอนที่อุด
อ๋อ
แล้วคุณหมอทำอะไรให้อีกคะ ฟลูออไรด์ใช่ไหม
กัดยางใช่ไหมหนูชอบที่สุดใช่ไหมอันนั้นอะมันรสชาติเป็นยังไงคะ
สตรอเบอรี่
โอ้แอบกลืนหรือเปล่ามาก
แล้วต่อไปต้องแปรงฟันให้สะอาดแล้วนะ อย่าปล่อยให้ฟันผุแบบนี้อีกนะ ตั้งสองซี่นะ รู้เปล่า รู้เปล่า
โอเค
โอเค บ๊ายบายกันบ๊ายบายพี่ๆกันบ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ